สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะพามาเล่น แบบไก่ๆให้ดูนะครับด่าน ดาวทาวนะครับหรือว่าด่านที่คนคุ้นเคยนะครับตอนนี้เขาได้ปรับกราฟิกมาใหม่นะครับภาพอาจจะดูแปลกตาไปหน่อย ผมก็ไม่ได้เล่นนานเพิ่งรู้ว่ามันปรับกราฟิกแต่เหมือนว่าจะปรับมาเกือบปีแล้วมั้ง มาดูกันนะครับว่าผมจะเกรียนได้ขนาดไหนนะ <laughs> ทะลึ่งจัด โอ้ยไม่มีไอ้
Bomb has been planted.
โอ้โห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 โดนยิงโดนยิงโอ้โดนยิง มาเลยน้อง นี่ กูเห็นนะกูเห็นนะ
Headshot.
sniper เหรอตัวนี้
Bomb exploded.
เรียบร้อยระเบิดแตก
Mission success. Okay, let's go.
มาต่อกันเถอะ สไนอยู่ไหนวะ
Chain headshot.
แตกคู่ไป
Triple kill.
แถม วางไปเลยพี่
Bomb has been planted.
วางไหนวะ วางเอเนี่ย เรียบร้อยแล้ว
Mission success.
เฮ้ยตานี้รอบมาวะ
Let's go.
มันยิงแปลกๆกับปืนเนี่ย โอ้ใหญ่ยาวถึงลำไส้ ไปเลยพี่ เอาไอ้เหี้ยโชว์โง่อีกแล้ว สัตว์เฮ้อ
Bomb has been planted.
7K sniper เฮ้อ โอ้โหโอ้โห ยิงขนาดนี้ ไม่ต้องได้ผุดได้เกิดกันเถอะ
Mission success. All right, let's move out.
ลุยลุยลุย ลุยลุยลุย แต่ผมไม่ชอบเข้าก่อนอะใครก็ได้เข้าก่อนที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนไปหน่อยสะกิดไปหน่อยแล้ว แก๊สน้ำตา อ๋อตาลาย ลอยแล้วน้องเดี๋ยวยาวถึงลำไส้เหรอ เดี๋ยวพี่วางก่อนมันติดสีไฟดักไว้ปะเนี่ย
Bomb has been planted.
อ้าวหมดแล้ว
Mission success. Okay, let's go.
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยไม่ชอบนำนะใครก็ได้นำก่อน ระเบิด โอ้ยกูหลบมาขนาดนี้แล้ว เสียงไซก้า <laughs> โคตรทะลึ่ง ไหนแล้ววะเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นเมื่อกี้ คิดว่ามันนั่งอยู่ในนั้น อ้าวจบ แล้ว
Red team win.
จบแบบรวดเร็วนะ สำหรับทีม เขากดแล้วต่อเนื่อง โอ้โหกูจะไหวปะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ลุกตานี้รับนะฮะ ดาวทาวที่คุ้นเคย
All right, let's move out.
เรียบร้อยไปหนึ่ง คิดว่ามันจะบุกไหนกัน ตอนนั่งมีเล็งช้าๆด้วยนะปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> เท่ไหม เหยียดเข้ กูว่าแม่งดันเอแล้ววะ ไอ้เหี้ยนี่อยู่หลังเอ เดี๋ยวเพ่ไปบีก็ได้น้องเอ้ย ตาฝาด มันไม่บุกกันเหรอวะ
Helmet protection. Headshot. Chain headshot.
<laughs> ทะลึ่งชิบหาย
Okay, let's go.
ผมรอนี่ผมรอบนดีกว่าวะ แม่งน่าจะดันกันเยอะ บาเลต บาเลตเก็บใครไป ตายตรงไหนกันเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ย มาตอนไหนก่อนโดนยึดบีแล้ว สวย บาเลต เน้นเน้น
Bomb has been planted.
เติมลูกก่อนดีไหม ไอ้เหี้ยโดนคานัดแรกไม่ตาย โห แต่ละคนตึงๆทั้งนั้น
Mission fail. Okay, let's go.
เมื่อกี้ผมตายตรงไหนวะลืม ทีมกูดันกันชิบหายเลยเนาะ เฮ้ย ขึ้นมาตอนไหนอะ โอ้โห แม่งยิงทีเผลอเลย ขึ้นมาเก็บทีเผลอเลย เห็นเพื่อนมันอยู่ในห้องนะ เลยไม่ได้ดู
Bomb has been planted.
เฮ้ย หน้าไม้ กู้สักคนสิ เรียบร้อยแล้ว
Bomb defused.
แจ๋วเว้ย กูรอดได้เพราะทีมเจ๋งนะเนี่ย
Mission success. Okay, let's go.
ดันเอแม่งเลย
Double kill.
อุ้ย ไอสัตว์ <laughs> เชี่ย <laughs> เอาไอ้นี่มันตัวฟรีนี่ อะไรยืนทำอะไร เฮ้ย ไซก้า โอ้ย เรียบร้อยแล้ว อะไร โอ้100 นัด เฮ้ย100 นัดแม่งเอาอะ เออ เอ้ย เป็นไงอะไอ้เชี่ยแม่งตึงจัดเลย
Mission success.
เงียบหน่อยดิสัส
All right, let's move out.
นี่ใครเปิดไหมครับ <laughs> กูเล็งรอแล้ว ของจริงโดนเนี่ยสะเก็ดระเบิดเนี่ย เขาไม่กล้าเข้ามากันว่ะ
Double kill.
รู้เรื่อง <laughs> อีสัตว์
Triple kill. Chain killer.
ไอ้เหี้ยถ้าติดเลเซอร์นี่โดนนะเนี่ย เสียดายแม่งไม่มีเลเซอร์ เรียบร้อย
Mission success. All right, let's move out.
ไปเลยพี่ ไปเลยพี่ พี่ไปเลย ไปไหนหมด มันขึ้น B นี่หว่า
Helmet protection.
อันนี้ไปกินไป อ่ะ อันนี้ไปกิน
Double kill. Blue team win.
<laughs> เรียบร้อย